สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ผมน้าต้นครับผม นี่ ก็ ทำการปลูกเมื่อเช้านี้ครับ อากาศดีครับเมื่อเช้าเมื่อวานมีฝนตก ก็เลยเย็นสบายก็เลยขึ้นมาปลูกต้นไม้ วันนี้วันพระด้วยครับ ก็เลยไม่ได้ไปไหนครับ ปลูกต้นไม้ครับ ยามเช้า นะฮะ มาลุ้นกันครับว่าเขาจะ เจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะฮะ อาจจะยังรกไม่ได้เก็บกวาดครับเวลาน้อย อันนี้ปลูกเมื่อคืนครับ โดนฝนครับ ก็มีติดบ้าง นี่นะอย่างนี้ติดแล้วนะฮะถือว่าใช้ได้ครับ นะ ปลูกเมื่อคืนครับ นะฮะ อ่า ก็ใช้โฟมจากที่หุ้มแอปเปิลนะ สีชมพูนะครับ แทนโฟมที่เราซื้อเป็น มาซื้อมาปลูกอะครับ ถือว่า ก็มาลุ้นดูครับ เป็นการทดลองเป็นการทดสอบปลูกอยู่ครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ปลูกได้ สิบวันแล้ว อันนี้ กะเพรางามมากๆกะเพราครับ งาม นะ อันนี้ก็กะเพรา แสงมันน้อยหน่อยนะ กะเพราครับถือว่าได้ผลนะอันนี้สิบวันละ ตอนนี้ เราทดลองปลูกเนาะ นะฮะ อันนี้ก็เป็นผักกาดกวางตุ้งนะ สิบวัน สิบวัน นี่โหระพา โอ้ใบแบบ สมบูรณ์เขียวมากครับ เขียว ถือว่างามครับนี่สิบวันฮะ อัปเดตอัปเดตครับเพื่อนๆรอลุ้นกันครับว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรครับสิบวันครับนี่ ก็ไม่เคยนะเราก็แค่ลอง แม่บอกว่าปลูกสะระแหน่ข้างล่างทำไมมันตายของเรายังอยู่นะ ปลูกพร้อมกันนี่ฮะ ถือว่าผ่านอยู่ครับนี่กะเพรา อาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่นี่ผักแพรว งามถือว่างามครับใช้ได้อยู่ครับ สารพัดผักครับมันเป็นช่วงทดลองครับ นะฮะ ปลูกผักลอยน้ำ แบบไม่ต้องใช้ปลูกในดินนะฮะ หรือ ไฮโดรโปนิกเราเรียกผักลอยน้ำดีกว่าครับง่ายๆครับ ยากๆนี่ฮะโอ้โห ชื่นใจครับเห็นผักแบบนี้ เห็นแล้วชื่นใจ สาระนี่ เมลอน อยากลองดูนะเมลอนปลูกลอยน้ำอ่ะ เป็นอย่างไร อ๋อนี่โหระพา ผักแพรว ผักปังเก็บยอดไปแล้วครับใหญ่มากครับ ฝ่ามือผมนะ มือผมก็เปื้อนๆนะลูกทุ่ง งามจริงๆครับ กระชาย สมุนไพร แต่ผมจะ เนี่ย ผักแพรวครับจะบอกคุณและประโยชน์แต่ละ แต่ละชนิดที่เราเอาไว้ทานครับพวกสมุนไพรพวกเนี้ย หาข้อมูลดีๆมา ครับผม เนี่ยกะเพรา นี่ นี่ครับ โหระพา เมลอนเมลอนสองต้นนะเมลอนอันนี้ กะเพราควาย กะเพราควายหรือใบยี่หร่านั่นแหละ ต้นหอม เอฟ ซี เสานะโอ้โหงดงามครับ มันเป็นอย่างไรนี่ฮะรากมัน จะให้ชมรากด้านล่าง เนี่ย นี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยนี่แหละครับ นี่ฮะมันอยู่ได้อย่างไร เก็บไปที่เดิมชึบ นี่ นี่ต้นน้อยๆเนี่ยเป็นยังไงนี่ครับผักลอยน้ำ นี่ครับเขาหากินแบบนี้นะฮะ จ้าเอ๋โอ้โหรากอะไรเนี่ย ผักปังครับดูรากมันนะ ว้าว ยอด นี่มาดูต้นสมุนไพรปลูกในน้ำครับ ดีปลาช่อน ขอชมดูรากดีปลาช่อนเป็นอย่างไร อืม อืมยังกำลังแตกมีนิดๆแต่แต่ถือว่าใช้ได้ โอ้โห โอเคโอเคผักลอยน้ำ ถือว่าสวยงามนะครับ ต้องลองจนถึง ให้ครบเดือนแล้วผลสรุปจะเป็นอย่างไรเราก็ ทำการรอบใหม่ก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนประยุกต์ดัดแปลงเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆจะพัฒนาเรื่อยๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมณต้นนะครับ มีความรักในการปลูกต้นไม้ นี่ฮะ เพื่อนๆที่มีความชื่นชอบการปลูกต้นไม้ครับ ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่วันนี้ <coughs> นี่ฮะ ก็รกๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็น ต้นหม่อน กำลังเตรียมปลูกใหม่ครับตรงนี้ รกๆหน่อยครับยังกำลังเวลาน้อยเมื่อเช้านี้ครับขึ้นมา ปลูก ครับผม ผมน้าต้นครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ